ครับ ภาษาล้านนาของเฮามันก็บ่ใจ้เฮียนยากหยังนะครับ ต้านเฮียนอักขระนะครับ มันก็คือตั๋วอักษรนะครับ ในภาษาไทยอะ เฮียนไม้นะครับ มันก็คือสระนะครับ หันก่อ เอาสองอย่างนี่มาผสมกำกั๋นต๋ามหลักก๋านของภาษาล้านนานะครับ 7 วัน 1 เดือน ต้านก็อ่านออกเขียนได้แล้ว บ่ยากนะครับ บ่ยาก แต่มันจะยากอยู่ตรงตี้ว่าเฮาจะเอาไปอวดอู้หื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยเนี่ย อันนี้เนี่ย มันยากต๋อนนี้แหละครับ หันก่อ เพราะว่าภาษาล้านนาของเฮามันเป๋นภาษาตี้มันต๋ายไปแล้วนะครับ เอ้า มันบ่ได้ใจ๊ในตางราชก๋านมาเมินแล้ว <laughs> มันจะสูญกั๋นไปแล้วนะครับ หันก่อ เฮามาจ้วยกั๋นอนุรักษ์นะครับ โดยก๋านเอาไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยเนี่ย เฮาก็จะต้องยืมเอาอักษรอันภาษาอื่นๆ นะครับ มาเทียบเคียงหื้อเป๋นภาษาล้านนาของเฮาเนี่ย อันภาษาตี้มันใก้เคียงกับภาษาล้านนาของเฮาหน่อยก็คือภาษาไตอะ ภาษาไทยเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันเกิดมาจากตี้เดียวกั๋นแล้วครับ ก็คือตี้ป้อขุนรามคำแหงมาตี้เดียวกั๋นนี่แหละครับ อันไปตางใต้หน่อยก็อโยธยา เปิ้นก็เอามาเป๋นอันอักษรไทยนะครับ เนี่ยเปิ้นก็ไปเขียนเป๋นเอาเป๋นตั๋วหนังสืออักษรไทยนะ มาตางเหนือนะก็เป๋นอักขระล้านนานะครับ หันก่อ ยุคแรกๆ นะเปิ้นก็เอาไว้เขียนอันอักษรธรรมล้านนาก่อนนะครับ เป๋นภาษาบาลีนะ หันก่อ หลังจากนั้นเปิ้นก็เอามาเขียนเป๋นอันภาษาจาวบ้านนะครับ เป๋นภาษาจาวบ้านยุคแรกๆ หันก่อ ก็พัฒนากั๋นมาเรื่อยๆ กั๋นเป๋นอย่างอี้ หันก่อ มันเถิงใก้เคียงกั๋นนะครับ ครับ ไอ้เรื่องไอ้ปริวรรตนี่นะครับ เรื่องปริวรรตภาษาเนี่ย ในโลกนี่เปิ้นก็ใจ๊หลักก๋านของก๋านปริวรรตภาษากั๋นตังนั้นนะครับ <laughs> เปิ้นภาษาอันตี้อักษรตี้เป๋นของอันตั๋วเองนะ มันก็อย่างว่า บางทีมันก็อ่านบ่ออกเขียนบ่ได้ หรือมันบ่มีก็ หรือก็ว่ามันไปนะ มันมีปัญหาสะปะสะเปดนะครับ เอา เฮามาดูไอ้ประเทศเวียดนามนี่เลยครับ เวียดนามเนี่ยมันเปิ้นมีสงครามกั๋น 200-300 ปี๋นะครับ ไม่เอา อันเมื่อก่อนเนี่ยเปิ้นใจ๊อักษรอันแบบยึกๆ ยื้อๆ นะครับ ขีดไปขีดมาน่ะ เหมือนกับภาษาจีนนั่นน่ะ หันก่อ เป๋นตั๋ว เป๋นตั๋ว บ่าเดี่ยวเปิ้นบ่สามารถตี้จะถ่ายทอดหื้อลูกหื้อหลานเปิ้นแล้วนะครับ มาเถิงปัจจุบันนี้ ลูกหลานเปิ้นก็เอาหันไปเอาอันอักษรอาราบิกนะมาเขียนเป๋นภาษาของเปิ้นนะครับ หันก่อ เนี่ย แล้วเปิ้นก็บูรณะกำศัพท์โดยก๋านใส่จุด ใส่หมวก ใส่ขีดอย่างนั้นเนี่ย เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตแล้วครับ เพื่อหื้อได้ต๋ามสำเนียงภาษาของเปิ้นนะก็ หันก่อ ก็สุดแล้วแต่พัฒนากั๋นไปอย่างใดนะครับ จะแล้วก็แต่นะครับ อันแถวในยุโรปแล้วครับ อย่างเช่นอันฝรั่งเศสนะครับ เยอรมันเนี่ย อันยูเครน รัสเซียเนี่ย โครเอเชีย หันก่อนะ หรือยุโรปตะวันออกต่างๆ หันก่อ อันเปิ้นก็เอาอักษรอาราบิกนี่แหละครับ ไปเขียนเป๋นภาษาของเปิ้นนะครับ หันก่อ ก็เปิ้นก็ใส่จุดสองจุดก็มีนะครับ หันก่อ ใส่หมวกปิ้นก็มีนะ อย่างโครเอเชียนะ ใส่หมวกปิ้นนะ เวียดนามนี่มันกุบแล้วครับ หมวกมันขีดลงนะ กุบ เป๋นกุบ เหมือนกุบเจ๊กนะ กุบ อันโครเอเชียนะมันหงายครับ หงายกุบ <laughs> ใส่หงายกุบใส่ หันก่อ อันนี้เป๋นเครื่องหมายของเปิ้นนะ <laughs> มันก็แปลกไปอย่างนะครับ หันก่อ ในภาษาในโลกเนี่ย หันก่อ เนี่ยเปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนะครับ เปิ้นปริวรรตของเปิ้นนะครับ เอายืมภาษาอื่นๆ มาเขียน แล้วก็เฮาก็ใส่นั่นใส่นี่นิดๆ หน่อยๆ เพื่อหื้อมันได้ต๋ามสำเนียงของเปิ้น หันก่อ เนี่ยนะ อันภาษาอังกฤษแล้วครับ ภาษาอังกฤษนะเปิ้นเอาภาษาอาราบิกไปเขียนนะ ภาษาของเปิ้นนะ ก็เปิ้นบ่ใส่สักอย่างครับ โล้นๆ อยู่นะครับ แต่เปิ้นมีกฎเกณฑ์อยู่ว่านะครับ เปิ้นหื้อออกเสียงได้เลยนะครับ ต๋ามใจ๋ชอบ <laughs> เป๋นประโยคคำถามเปิ้นก็ว่าไปแบบนั้น เป๋นประโยคธรรมดาก็ว่าไปแบบนั้นเนี่ย ก็เอาออกเสียงต๋ามสำเนียงภาษาเปิ้นนั่นแหละ เอาอันเป๋นคาราโอเกะนะครับ หันก่อ <laughs> แล้วก็เหมือนภาษาไทยไอ้ยุคแรกๆ นะครับ เมื่อหลังจากอันเป๋นอันอักษรบาลีธรรมล้านนาแล้วนะครับ เปิ้นก็เอามาเขียนเป๋นภาษาจาวบ้านนะ ภาษาจาวบ้านยุคแรกๆ เปิ้นมีไม้เยาะไม้ซัด คือไม้เอกไม้โทนะครับ หันก่อ <laughs> เปิ้นก็อ่านได้กู้เสียงเหมือนกั๋น เหมือนภาษาอังกฤษนะ นั่น เปิ้นก็ใจ๊หลักก๋านเดียวกั๋นนะ ก็จะออกเสียงอย่างใดก็ได้นะครับ ก็อ่านหื้อมันไปต๋ามบริบทของมัน อันนี้เนี่ยมันก็คือก๋านลักษณะของภาษานะครับ หันก่อ ตี้เปิ้นจะเอายืมเอาภาษาอื่นๆ มาเขียน ของเฮานี่มันก็เหมือนกั๋นนะครับ อันเรื่องปริวรรตภาษาเนี่ยนะครับ ผมเองนี่ผมใจ๊หลักก๋านอันของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะ เปิ้นมีข้อตกลงกั๋นไว้เมื่อป๋ายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่าอย่างอี้นะครับ ก๋านตี้จะเอาภาษาไทยเนี่ย ไปสะกดเขียนเป๋นภาษาล้านนานั้นนะครับ กระทำได้อยู่สามรูปแบบนะ อันหรือสามระดับสามแบบนั่นแหละครับ หันก่อ นะครับ อันระดับแรกนะ เปิ้นจะเอาภาษาไทยเนี่ยนะครับ ไปเทียบเอามาทุกอักขระ ทุกไม้ ทุกเครื่องหมาย ทุกอย่างเนี่ยนะ ไม้กง ไม้กังไหล ไม้หยังหมู่เปิ้นน่ะ มีไม้ตี้ปรากฏอยู่ในหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญสำคัญนะ เปิ้นจะเอาออกมาหมดนะครับ หันก่อ อันนี้มันละเอียดเกินไปนะครับ เฮาบ่อู้เถิงแล้วนะครับ เฮามาอู้เถิงอันแบบตี้สองนี่ก็ปอนะครับ แบบตี้สองนี่เปิ้นว่าอย่างอี้นะครับ เปิ้นว่าหื้อยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักขระล้านนาเนี่ยนะ ตังบนเนี่ยนะ ตี้เปิ้นเขียนเนี่ย แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทย ผสมผสานกั๋นไปนะครับ บางครั้งไม้หรือสระเนี่ย มันบ่ตรงบ่ตัดกั๋นน่ะ คืออัน อันมันบ่เหมือนกั๋นนะครับ ของไทยของล้านนาเนี่ย มาของไทยของล้านนามันบ่เหมือนกั๋นนะ มันเปิ้นก็สามารถหื้อบูรณะกำศัพท์ได้นะครับ หื้อหน้าต๋ามันออกแบบไทยๆ นะครับ แต่เวลาอ่านนั้นนะ ท่านสำคัญนะครับ เพราะว่ามัน ท่านจะต้องนึกว่าอ่านเป๋นตั๋วไทยอย่างนั้นนะ มันก็ต้องนึกเป๋นอักขระล้านนานะครับ อย่างเงี้ย คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะ เพราะมันจะผิดสำเนียงนะครับ <laughs> อย่างเช่นตั๋วนี้ ไอ้แม่เนี่ย ท่านเห็นเป๋นตั๋วนอหนูนะครับ แต่เวลาอ่านนะ ประกอบในไอ้ก๋านเขียนอันปริวรรตแบบตี้สองนี่แล้วเรียบร้อยแล้ว ท่านต้องหันว่าไอ้นี่เป๋นตั๋วนะนะครับ <laughs> คนทั่วไปบางครั้งมาอ่านเนี่ย มันจวดเจตอ่าน บางตั๋วมันก็เหมือนกั๋นนะครับ บางตั๋วมันก็บ่เหมือนกั๋น มันก็จะผิดเสียงไปนะครับ หันก่อ บางคนทั่วไปนี่จะต้องไปอ่านในแบบตี้สามปู้นนะครับ เดี๋ยวเฮาก็อู้กำแบบตี้สามนะ เฮาอู้แบบตี้สองนี่ก่อนนะ เอาตั๋วนอหนูเนี่ยมาเทียบเป๋นตั๋วนะ เนี่ย หันก่อ เนี่ย อันไม้ขอจ๊างเนี่ยก็คือไม้โทนะครับ เนี่ย ตั๋วอากั๋นย่อนนี่ลอ ก็คือออ่างนะ หันก่อ อันตั๋วหางยะเนี่ยก็ยอยักษ์นะครับ หันก่อ เนี่ย ได้เลยไหม น้อย ก็โอเคอะ เสียงตรีมันก็คงจะเหมือนกั๋น อันนี้ลอ อันนี้ตั๋วบะนะครับ บะ บ่อนะครับ บะ อันนี้หันก่อ บ่อในภาษาล้านนา พวกเขียนอันยุคแรกๆ ต้นๆ หลังจากอันยุคภาษาล้านนายุคต้นๆ พวกก็เขียนเต้าอี้นะครับ มีตั๋วบะกับไม้ก๋างมนอยู่ตรงเนี้ยนะครับ บ่ใจ้บังนะครับ <laughs> บ่ใจ้อ่านว่าบังนะ มันเป๋นตั๋วพิเศษแล้ว มันอ่านว่าบ่อนะครับ บ่อนะครับ หันก่อเนี่ย ครับ ท่านก็บูรณะกำศัพท์ไปหน่อยนะครับ ถ้าเป๋นอันแบบตี้นึ่งนี่ ก็จะเอาตั๋วบะ แล้วก็เอาไม้ก๋างมนใส่มาในตรงนี้เลยนะครับ อันนี้แบบตี้นึ่ง เอาแบบตี้สอง เฮาบูรณะกำศัพท์ไปหน่อย หื้อมันเป๋นบ่อ หื้ออ่านได้บ่อหน่อย เนี่ย ได้เลยไหม ใส่ไม้เอกเข้าไปแล้วมันก็บ่อนั่นนะครับ ได้แล้วนะ อันนี้ลอ ตั๋วดะ ไม้กี่กับสระอีอะครับ ไม้กี่กับสระอี หันก่อ ได้นะ น้อยบ่ดี <laughs> อันนี้ลอ ไม้เก๋ ตั๋วปะ ปะก็เอาปอปาเนี่ยเขียน หันก่อ หางนะ เป๋น เขียนเต้าอี้ก็มีเต้าอี้ก็เต้าอี้นะครับ บ่ต้องไปยุ่งมันแล้วครับ หันก่อ อันนี้ก็เป๋นนะฮะ มันเป๋นออกเสียงจัตวานะ อันนี้ก็เป๋นเสียงจัตวานะ เป๋น หันก่อ น้อยบ่ดีเป๋น อันนี้ลอ ตั๋วอะ ออ่าง หันก่อ อา อันเนี้ย สระอา ไม้ก๋ากับสระอา หันก่อ เนี่ย อันนี้ได้เลยไหม เทียบมาเลย ตั๋วจะ ไม้ก๋า ไม้ก๋า สระอา อันนี้ลอ ตั๋วละ ตั๋วละก็รอเรือ หันก่อ อันนี้มันอาจ๋ารยะนะครับ หันก่อ ตั๋วยะ หันก่อ ตั๋วหางยะก็ใส่ไม้ขอจ๊าง ก็คือไม้การันต์ หันก่อ ได้เลยไหม อ่านได้เลยนะฮะ น้อยบ่ดีเป๋นอาจ๋ารย์ หันก่อ บ่ใจ้ว่าอันคนทั่วไปมาอ่านว่าน้อยบ่ดีเป๋นอาจารย์ หันก่อ เนี่ย มันอาจ๋ารย์นะ เป๋นอาจ๋ารย์ บ่ใจ้เป๋นอาจารย์นะครับ อันนี้เนี่ย บ่หื้อคนทั่วไปมาอ่านเพราะเหตุนี้แหละครับ มันจะผิดสำเนียงนะ บางกำมันก็เหมือนกั๋นนะครับ ไอ้น้อยบ่ดีเนี่ย มันก็เต้ากั๋นนะครับ แต่เป๋นอาจ๋ารย์เนี่ย มันก็เป๋นอาจ๋ารย์เนี่ย มันผิดกั๋นละ ผิดกั๋นละ หันก่อ ก็ท่านก็โปรดเข้าใจ๋ไว้แล้วครับ ต่อไปนะครับ ท่อนสองนะ อันนี้เหรอ อันนี้หนานนะครับ ตั๋วนะนะครับ หอนอ หันก่อ ไม้ก๋าสระอา ตั๋วหางนะกับนอหนู หันก่อ หนาน อันนี้เป๋นตั๋วพิเศษแล้ว หันก่อ อันนี้บ่ใจ้บิดนะครับ <laughs> มันคือไอ้ตั๋วหน้าเนี่ยแหละ บ่ดีเนี่ยแหละ ยุคหลังๆ มาเปิ้นก็เอามา อันมันเนื่องจากอันใบลานปั๊บสามันมีน้อยเนาะ เปิ้นก็หวงพื้นที่ของเปิ้นนะครับ เปิ้นก็เลยเอามาเป๋นกำพิเศษเนี่ยนะ เอาบ่กับดีเนี่ยมาผสมกั๋นเนี่ยมา เปิ้นตัดไม้ก๋างบนนี่ออก เอาย้ายไม้กี่มาใส่แล้วเอาตั๋วดะมาไว้ตังลุ่มนี่ อ่านว่าบ่ดีเต้ากั๋นนะ เต้าตังหน้าเนี่ยนะครับ เฮาก็บูรณะกำศัพท์มาเป๋นบ่ดีนะครับ บ่ แล้วก็ดีนะครับ หันก่อ อันนี้เป๋นกำพิเศษนะครับ บ่ดี อันนี้เป๋น เป๋นก็อู้กั๋นได้แล้ว ไม้เก๋ตั๋วปะ ก็ปอปาเนี่ย ตั๋วนะ หันก่อ เขียนเต้าอี้แล้วก็บ่ต้องไปใส่ไม้ตะกูไปใส่สักอย่างแล้วครับ เพราะว่าเฮาเทียบมาแล้วก็เทียบมาได้เต้าอี้ก็เต้าอี้นะครับ อย่าไปบูรณะกำศัพท์หื้อมันนักๆ เอาแค่ปอฮู้เรื่องก็ปอนะ เอานี่ละ นี่เหรอ อันนี้ตั๋วจะนะครับ ไม้เยาะนะครับ ไม้ก๋านะ หันก่อ ตั๋วอันงะนะ หันก่อ งะ หันก่อ อันจ้างนะครับ จ้าง น้อยบ่ดีเป๋นอาจ๋ารย์ หนานบ่ดีเป๋น อันเนี้ยจ้างนะครับ อันตั๋วนี้ตั๋วจะนะครับ เสียงโทปกตินะครับ อ่านว่าจ้างนะครับ หันก่อ เนี่ยนะ จ้าง ตั๋วจะ จ้าง หันก่อ เสียงโทปกตินะครับ จ้างซอนะครับ จ้างซอ อันนี้เหรอ อันนี้ตั๋วสะนะครับ ตั๋วสะก็เอายืมตั๋วซอโซ่มาเนี่ย ซอโซ่ ไม้ก๋อสระอ หันก่อ ไม้ก๋อกับสระอได้เลยฮะ น้อยบ่ดีเป๋นอาจ๋ารย์ หนานบ่ดีเป๋นจ้างซอ <laughs> เนี่ย ได้แล้ว ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะ อันแบบตี้สองนะครับ อันนี้แบบตี้สองเขียนอย่างอี้นะครับ อันแบบตี้สามเปิ้นว่าอย่างใดครับ มาหลักก๋านแบบตี้สามนะ อันหลักก๋านแบบตี้สามแล้วเปิ้นว่าอย่างอี้นะครับ มาเปิ้นว่าหื้อฟังเสียงภาษาล้านนาตังบนปู้นน่ะ เปิ้นเปล่งเสียงออกมาอย่างใดโล เปิ้นเปล่งเสียงออกมาอย่างใดก็เอาภาษาไทยเขียนไปจะนั้นนะครับ เอาภาษาไทยเขียนไปจะนั้นนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับ ข้อตกลงเปิ้นว่าอันอย่างอี้นะครับ ข้อตกลงปี๋ 28 นะ แต่เปิ้นก็บ่ได้นึกนะครับ บ่ได้นึกว่าอันภาษาไทยนั้นมันเป๋นอันระบบห้าเสียงนะครับ อันภาษาล้านนาน่ะมันเป๋นระบบหกเสียงนะครับ ก๋านตี้จะเอาภาษาไทยระบบห้าเสียงนั่นนะมาเขียนเป๋นระบบหกเสียงนะ มันเขียนบ่ได้ตรงอันตี้อันภาษาไทยมันบ่มีเสียงโทพิเศษโทเมืองนั่นแหละครับ หันก่อ <laughs> อันนี้แหละ อันนี้แหละท่านจะต้องไปคิดค้นกั๋นเอาเองนะครับ ท่านจะเขียนอย่างใดนะ บางคนก็เปิบเอานะ เปิบเอาขี้ตู่ เอาเสียงโท ปกตินะ ไปเป๋นเสียงโทพิเศษเนี่ย อันนี้เปิบขี้ตู่นะ ขี้ตู่เอา เปิบเอา เปิ้นฮ้องว่าเปิบเอานะ ก็เลยทำหื้อเสียงอื่นๆ มันจะผลาบกั๋นไปหมด เดี๋ยวเฮาไปเจอแล้วเฮาจะอู้กั๋นเรื่องนี้นะครับ เฮาไปดูก่อนนะครับ เฮาฟังอันนี้เฮาอู้ก่อน เดี๋ยวเฮาไปเถิงต๋อนปลายๆ แล้วจะหันละ ว่ามันเป๋นอย่างใด ไอ้ห้าเสียงกับหกเสียงเนี่ยนะ เดี๋ยวเอาไปก่อน อันตี้มันได้ก็ได้ไปก่อนนะ เอา อันตั๋วแรกนะครับ ตั๋วน้อยนะครับ ภาษาล้านนาเปิ้นอ่านว่าน้อยนะครับ อันนี้แบบตี้สองแล้ว อันแบบน้อยเสียงตรีนะครับ อันแบบตี้สองเปิ้นก็เทียบมานะครับ เปิ้นก็อ่านตั๋วนะนะครับ ไม้ก่อนะครับ ไม้ขอจ๊าง ตั๋วหางยะ น้อยเหมือนกั๋นนะ เสียงตรี อันนี้ลอ อันนี้ภาษาไทยนะครับ อันนี้นอหนูนะ ไม้โท ออ่างนะ ตั๋วยอยักษ์นะ อ่านว่าน้อยเหมือนกั๋น เออ เต้ากั๋นนะ เสียงตรี หันก่อ อันนี้ลอ อันนี้ภาษาไทยเปิ้น ภาษาล้านนาเปิ้นอ่านว่าบ่อนะครับ อันนี้ลอ อันนี้ก็บ่อนะครับ อันนี้ก็บ่อ บ่อเสียงเอกนะ ไทยก็บ่อนะครับ ก็แล้วไปนะครับ มันเหมือนกั๋นก็แล้วไปนะครับ อันนี้ลอ อันนี้ภาษาล้านนาเปิ้นอ่านว่าดีนะครับ เสียงสามัญน่ะ อันแบบตี้สองลอ ก็เทียบมาก็อ่านว่าดีเหมือนกั๋น หันก่อ อันแบบตี้สามนี่ภาษาไทยเขียนนะครับ ตั๋วดอเด็ก ไม้สระอี อ่านว่าดีเหมือนกั๋น <laughs> เต้ากั๋นนะ น้อยบ่ดี เต้ากั๋นนะครับ อันนี้ลอ อันนี้อ่านภาษาล้านนาเปิ้นอ่านออกเสียงจัตวาก็เป๋นนะครับ เป๋น <laughs> เป๋นยาวๆ นะครับ ถ้าเป๋นอันนี้เป๋นสำเนียงไตยวนเจียงใหม่นะครับ เป๋น <laughs> เป๋นยาวๆ นะ อันถ้าเป๋นสำเนียงอันไตลื้อ ตังลำปาง แป้ น่าน พะเยา เปิ้นเป๋น มันเป๋น <laughs> มันปู๊นน่ะ มันเป๋นเสียงจัตวาก็จริง แต่มันม้วนเสียงไปเถิงปู๊นนะครับ อ่านเสียงตรีปู๊นน่ะ ใก้ๆ เสียงตรีน่ะ เป๋น มันเป๋น เป๋น มันเป๋น เสียงจัตวาเนี่ยนะ เปิ้นจะม้วนเสียงไปนะครับ มันออกเสียงจัตวาก็จริงนะครับ เป๋น อันนี้มันเป๋นนะครับ เป๋น อันนี้ลอ อันแบบตี้สองเนี่ย เปิ้นก็เทียบเอามานะครับ ไม้เก๋ตั๋วปะ ตั๋วหางนะ หันก่อ อันนี้อ่านว่าเป๋นเหมือนกั๋นนะ อันนี้ลอ อันนี้เอาภาษาไทยมาเขียนนะ สระเอ ตั๋วปอปา นอหนู อ่านว่าเป๋นนะครับ เป๋นนะ <laughs> หันก่อ มันเป๋นนะครับ เอาใส่ไม้ตั๋วคู่ลอ มันก็เป๋น เป๋น เสียงสั้นๆ หน่อย เป๋น <laughs> หันก่อ จึงมันเป๋นได้แล้วก็ใส่ไม้จัตวา เนี่ย เป๋น <laughs> เนี่ย เอามันเป๋นหรือมันเป๋นเสียงจัตวาเนี่ย เป๋น <laughs> ก็กำอย่างอี้มันอาจจะบ่มีในภาษาไทยนะครับ ก็เฮาก็บ่ว่ากั๋นละ เฮาจะหื้อมันได้ต๋ามเสียงล้านนาแบบอัน แบบต๋ามอันแบบอย่างของอันตี้อันภาษาเวียดนามเปิ้นใจ๊นั่นนะครับ ไปใส่จุด ใส่หมวก ใส่ขีด ใส่อะหยังหมดสะปะสะเปดนะครับ เฮาก็ยืมเอาเอกโทตรีจัตวานี่มาใส่นะครับ เป๋นเป๋น <laughs> เต้าเอี้ยนะครับ อันต่อไปนะครับ ตั๋วอะ ไม้ก๋าอ่านว่าอานะครับ อันนี้ก็อานะครับ แบบตี้สองเนี่ย อันนี้ลอ อันนี้ก็อานะ เสียงสามัญหันก่อ ก็โอเค มันเหมือนกั๋นก็แล้วไป อันนี้ลอ อันนี้มันตั๋วจะนะครับ ภาษาล้านนาเปิ้นอ่านว่าจ๋านนะครับ จ๋าน <laughs> อันจ๋านนะครับ เสียงยาวๆ ภาษาไตยวนเจียงใหม่มันจ๋านนะครับ จ๋าน อาจ๋ารย์ อันถ้าเป๋นไตลื้อ ตังแป้ ลำปาง น่าน พะเยาปู้นน่ะ เปิ้นจั๋น เป๋นอาจ๋ารย์ เป๋นอาจ๋ารย์ อาจ๋ารย์ <laughs> เปิ้นก็สำเนียงมันก็แตกต่างไง เอี้ยนะครับ เอี้ยได้อ่ะ มันเป๋นมาอย่างอี้มาตั้งแต่โบราณแล้ว อันนี้จ๋านนะครับ เสียงอันไตยวนเจียงใหม่ จ๋าน เสียงจัตวานะครับ หันก่อ จ๋าน เสียงจัตวานะครับ อันนี้ลอ อันนี้ก็ตั๋วจะไม้ก๋า ตั๋วละ ตั๋วยะ การันต์เนี่ย อ่านว่าจ๋านเหมือนกั๋นนะ อันนี้ลอ อันนี้ภาษาไทยเขียนแล้ว เอาภาษาไทยมัน จอจาน สระอา ตั๋วสะกดด้วยตั๋วละ ตั๋วรอเรือนะครับ ไม่ใช่ตั๋วละ ตั๋วรอเรือ ตั๋วยอยักษ์การันต์เนี่ย หันก่อ อ่านว่าจาน <laughs> เสียงสามัญเนี่ย หันก่อ เนี่ยได้อะ คือมันเป๋นจัตวา ก็ใส่ไม้จัตวาเหมือนกั๋น เนี่ย จ๋าน <laughs> จัน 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 จ๋านนะ จอมันก็เป๋นภาษาอันอักษรก๋างในภาษาไทยเหมือนกั๋นแล้วครับ มาผันได้กู้เสียงอะ จัน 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 หันก่อ เนี่ย ได้แล้วนะครับ หันก่อ อันนี้ลอ อันตั๋วต่อไปนะครับ หนานนะ เนี่ย เสียงจัตวากับหนานนะ หนานยาวๆ นะครับ ถ้าเป๋นไตลื้อ ลำปาง เจียงใหม่ ลำปาง แป้ น่าน พะเยา หนัน <laughs> หนัน <laughs> มันออกเสียงสั้นๆ นะ หนัน หันก่อ ก็หนานนะครับ หนาน ถ้าไตยวนเจียงใหม่เปิ้นหนานนะ หนานยาวๆ นะ อันนี้ลอ อันนี้ก็ตั๋วนะ ไม้ก๋า ตั๋วหางนะ หันก่อ หนานเหมือนกั๋น อันนี้ลอ อันนี้ภาษาไทยเปิ้นก็ ตั๋วหอนอ สระอา ตั๋วนอหนู อ่านว่าหนานเหมือนกั๋น เสียงจัตวาหนาน <laughs> เต้ากั๋นก็แล้วไปนะ บ่ดี อันนี้บ่ดีเป๋นอันกำพิเศษนะครับ เปิ้นก็อ่านว่าบ่ดีเหมือนกั๋นนะครับ ก็แล้วไปนะครับ อันนี้ลอ อันนี้ก็อู้ไปตะกี้แล้วก็มันเป๋นนะครับ อันนี้ก็เป๋นนะ ไงแม่เนี่ย แบบตี้สอง อันนี้ลอ อันนี้ก็ใส่ไม้จัตวาเปิ้นก็เป๋น หันก่อ อันนี้ตั๋วเนี่ยสำคัญละ หันก่อ ตั๋วนี้ละ อันนี้ลอ อันนี้ตั๋วจะนะครับ อันไม้ก๋านะครับ ตั๋วงะนะครับ ใส่ไม้เยาะ อ่านว่าจ้างนะครับ จ้าง <laughs> นั่นแหละ อ่านว่าจ้างนะครับ อันตั๋วจอเนี่ย ตั๋วจอในภาษาไทยนะ อันภาษาล้านนาเปิ้นมีสองตั๋วครับ <laughs> เปิ้นมีตั๋วจะเนี่ย ตั๋วจะอยู่ตางหน้าเนี่ย กับตั๋วจ๊ะนะ <laughs> เนี่ย อักษรสูงนะ ตั๋วจะเป๋นอักษรสูง ตั๋วจ๊ะเป๋นอักษรต่ำนะ เนี่ย มาเปิ้นสลับกั๋นเยาะกั๋นซัด ใส่ไม้เอกไม้โทไป มันก็ได้มาหกเสียงนะครับ ระบบของภาษาล้านนาเนี่ย หันก่อ จ้าง หันก่อ อันนี้จ้าง อันนี้ออกเสียงจ้าง เสียงโทปกตินะครับ เนี่ย จ้างนะ อันนี้ลอ อันนี้ก็เทียบมา อันเอาชอช้างมาเทียบเป๋นตั๋วจะแล้วครับ ก็ออกเสียงว่าจ้างเหมือนกั๋นครับ ตั๋วจะนะ อันนี้ตั๋ว ต้องหันว่าเป๋นตั๋วจะ ไม้ก๋า ตั๋วงะ หันก่อ งะ อันไม้เยาะกับไม้เอก หันก่อ อ่านว่าจ้างนะครับ อันนี้ลอ อันแบบตี้สามเนี่ย อันแบบตี้สามเนี่ยเปิ้นอันหัน มันต้องอ่านแบบภาษาไทยอะครับ เปิ้นอ่านตั๋ว หันว่าเป๋นตั๋วชอช้าง ไม้เอกนะครับ สระอา กั๋วงองูนะครับ อ่านว่าช่าง หันก่อ เสียงโทพิเศษเต้ากั๋นนะ เพียงแต่ออกว่าเป๋นช่าง หันก่อ อันนี้ลอ อันเนี้ยเขียนแบบเดียวกั๋นเลยนะเนี่ย เขียนแบบเดียวกั๋นนะ อันตั๋วแบบตี้สองนี่เปิ้นอ่านว่าจ้างนะครับ จ้าง อันนี้เนี่ยเขียนอ่านต๋ามหลักภาษาตางบน อันนี้อ่านต๋ามหลักภาษาไทยครับ อ่านว่าช่างนะครับ เนี่ย เอาละ อันนี้นะ ท่านจะต้องบูรณะ อันนี้มันเป๋นอันแบบตี้สามเนี่ยมันเป๋นสำเนียงกำอู้โล มาเขียนอย่างนี้มันจะอ่านได้เลย เพราะก็อ่านว่าช่าง เข้าใจ๋ผิดแหละ ท่านจะต้องเอาจอจานเขียนแล้วนะครับ จอจานนะครับ จอจานเขียนนะ หันก่อ จอจาน จ๊าง อันเนี้ยสะกดไปเลยนะครับ จ๊างนะครับ ใส่ไม้เอกแล้ว จ่าง หันก่อ <laughs> ใส่ไม้โทแล้ว จ้าง หันก่อ ได้เลย หันก่อ จ้าง หันก่อ อ๋อ แล้วจ้างนี่ไงได้ครับ อันเนี้ย จ้างเนี่ยได้ครับ หันก่อ จ้าง หันก่อ จ้างเขาก็ใส่จุดไปนะครับ หันก่อ ใส่จุดไป หันก่อ จ้าง <laughs> อันนี้จ้าง หันก่อ จ๊างแล้วครับ อันนี้จ้างเสียงโทพิเศษ หันก่อ เสียงโทพิเศษเนี่ย อันวัดพระสิงห์เปิ้นเอา เปิ้นฮ้องว่าเป๋นเสียงตี๋เพี้ยนนะ เปิ้นใจ๊ตั๋วเอียงนะครับ หันก่อ เนี่ย จ้าง ผมเองนี่ผมใส่จุดไว้ประดับนี่นะ จ้าง หันก่อ แล้วก็จ๊างแล้วครับ จ๊างมันเสียงตรีก็เอาใส่ไม้ตรีอะครับ จ๊าง หันก่อ หันก่อ จ๊าง หันก่อ อันนี้จ๊างนะ จ๊างก็คือช้างในภาษาไทยนะ จ๊าง หันก่อ อันจ๋างแล้วครับ จ๋างใส่ไม้จัตวา จ๋างนะ จ๋างเกือ จ๋าง เนี่ย จ๋างลิ้น จ๋างปาก <laughs> เนี่ย อันนี้จ๋างนะ ได้กู้เสียง หันก่อ จ๊างนะครับ ไม้เอก จ่างนะ จ่างคอ หันก่อ จ่างคอ อันบางคนก็เอา เนี่ย บางคนก็เอาอันเนี้ยเนี่ย มันบ่เข้าใจ๋ภาษาเนาะครับ ก็เอาไม้เอกมาใส่อะ เป๋นจ่างซอ <laughs> มันก็เป๋นจ่างซอไปครับ อันนี้มันจ่างนี่มันหมายความว่าอัน หมายถึงไอ้จ่างเนี่ยมันหมายถึงอันเฮาจักคอมาเนาะครับ จักคอมายอก จ่างคอมายอก <laughs> ยอกก็คือตี๋นะ เป๋นจ่างคอเนี่ย จ่างคอ อันนี้จ้าง อันนี้ใส่ไม้โท อันนี้ภาษาไทยเปิ้นก็อ่านว่าจ้างครับ <laughs> เปิ้นอ่านว่าจ้าง เสียงโทปกติเหมือนกั๋นนะครับ จ้าง จ้างซอ จ้างผม จ้างตัดผม จ้างสะปะสะเปด จ้างสล่า อะหยังพวกนั้น อันนี้เนี่ยจ้าง หันก่อ เปิ้นอ่านว่าจ้าง ท่านปั้นเอาเปิบ อันนี้เป๋นจ้าง เอาไปเป๋นจ้าง หันก่อ เนี่ย ถ้าท่านเปิบขี้ตู่เอาจ้างนี่ไปเป๋นจ้างอย่างเงี้ย อันนี้จ้างเสียงโทพิเศษน่ะ เปิ้นเอาไปเป๋นจ้างเนี่ย เวลาเป๋นจ้างซอนี่ท่านจะเขียนอย่างใด ท่านก็เขียนอย่างอี้ หันก่อ บางคนเปิ้นก็เขียนเนี่ยเป๋นจ่างซอ เนี่ย เป๋นจ่างซอ หันก่อ มันก็ ท่านไปกึ๊ดเอาเองนะครับ นะ ท่านปริวรรตแบบใดผมก็บ่ว่านะครับ แต่ท่านเขียนมันบ่ถูกอะ มันบ่ได้อะเนี่ย อันภาษาไทยเปิ้นก็เขียนเต้าอี้ หันก่อ ใส่ไม้โทเปิ้นก็จ้างอะไรมา จ้างซอ <laughs> อันซอนี่มันมีปัญหา มันออกเสียงสามัญเหมือนกั๋น อันนี้ก็ซอ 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 หันก่อ มันเต้ากั๋นนะ แต่มันมีปัญหาตรงไอ้จ้างนี่แหละครับ หันก่อ มันเป๋นเสียงโทปกตินะครับ หันก่อ เนี่ย ท่านเอาเสียงโทปกติไปเป๋น อันนี้มันจ้างอี้เหรอ จ้าง แล้วก็มาเขียนอัน แล้วก็มาเทียบมาเป๋นจ่างเนี่ย มันเป๋นจ่างซอไปแล้ว มันก็อย่างนั้นนะครับ ผมเอง ผมเอาเขียนต๋ามเสียงนะครับ เนี่ย อันนี้คือจ้างซอ หันก่อ เนี่ย อันนี้คือจ้างซอ หันก่อ อันนี้ถ้าเป๋นลูกจ้างแล้วครับ ลูกจ้าง ไปจ้างเปิ้นทำนั่นทำนี่ หันก่อ ก็ใส่จุดไปเนี่ย ไอ้จ้างนะ มันเสียงโทพิเศษ มันเป๋นอย่างอี้แล้วครับ จ้าง หันก่อ เนี่ย จ้าง จ่าง จ้าง จ๊าง จ๋าง หันก่อ มันได้กู้เสียงนะครับ เขียนแบบผมเนี่ยครับ ท่านเอาไปพิจารณากั๋นนะครับ อันนี้จ้างนะครับ เป๋นเสียงโทปกตินะครับ อันนั้น จ้างซอนะครับ อันนี้เหรอ อันนี้เปิ้นก็อ่านเสียงโทปกตินะครับ จ้างซอ หันก่อ เนี่ย อันบนเนาะ อันบนภาษาล้านนาเปิ้นบ่มีปัญหา เปิ้นก็เขียนกั๋นอย่างอี้ แล้วก็เอาตั๋วจะเขียนก็จ้างซอ หันก่อ เปิ้นก็เขียนแล้วเนี่ย จ้างซอ บ่ใจ้จ่างซอนะครับ <laughs> จ่างซอนะหมายความอันจักคอมันยอกกั๋นนะ อันนั้นน่ะ จ่างซอนะครับ อันนี้จ้างซอนะครับ จ้างซอ ท่านไปพิจารณากั๋นนะครับ ก็เขียนได้อย่างอี้นะครับ นะ เนี่ย ก๋านเขียนปริวรรตภาษาล้านนาแบบตี้สามนะครับ ผมก็เขียนได้อย่างอี้นะครับ ท่านจะไปเอาแบบผมไปเขียนก็ผมก็บ่ได้อันสงวนลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> แล้วแต่ท่านนะครับ เนี่ย ถึงแม้ว่าท่านจะ เนี่ย แบบตี้สามเขียนได้อย่างอี้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะเป๋นอันฝรั่งมังค่าลุกตี้ไหนมาก็แล้วแต่นะครับ ท่านเฮียนภาษาไทยมานะครับ ท่านก็เอาต๋ามหลักภาษาไทยอ่านไปเลยนะครับ แล้วท่านจะได้สำเนียงเจียงใหม่ไตยวนไปเลยนะครับ หันก่อ หันก่อ อ่านอย่างอี้นะครับ น้อยบ่ดีเป๋นอาจ๋ารย์ หนานบ่ดีเป๋นจ้างซอ หันก่อ อันนี้จ้างซอนะครับ หันก่อ ต่อไปนะครับ แบบตี้สองเนี่ย มันจะต้องเป๋นคนตี้มันเปิ้นบ่หื้อคนอื่นทั่วไปมาอ่านได้ครับ มันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ จะต้องคนตี้จะอ่านได้เนี่ย มันจะต้องเป๋นอันคนตี้เฮียนฮู้มา เฮียนฮู้ภาษาล้านนามานะครับ ท่านจะต้องมองเห็นว่าอันนี้เป๋นตั๋วนะนะครับ ตั๋วอะกัญญันนะครับ ตั๋วยะนะครับ ตั๋วบะนะครับ ตั๋วดะนะ ตั๋วปะนะ ตั๋วจะนะครับ เนี่ย ตั๋วนะนะครับ เนี่ย ตั๋วจะนะ ตั๋วสะนะ <laughs> ท่านต้องหันเป๋นอักขระล้านนานะครับ ก็ต้องอ่านไปต๋ามอันกฎเกณฑ์ของภาษาล้านนาปู๊นนะครับ อ่านว่า น้อยบ่ดีเป๋นอาจ๋ารย์ หนานบ่ดีเป๋นจ้างซอ หันก่อ บ่ใจ้ช่างซอนะ จ้างซอ หันก่อ ต้องอ่านแบบนี้นะครับ อันภาษาอันล้านนาตังบนปู๊น เปิ้นก็บ่มีปัญหาหยังนะครับ เนี่ย เปิ้นก็เขียนกั๋นได้อย่างอี้นะครับ แต่บางเผ่าพันธุ์บางตี้เปิ้นมัน ล้านนาของเฮามันมีเผ่าพันธุ์หลักๆ อยู่ประมาณสี่ห้าเผ่าพันธุ์นะ ไตยวน ไตลัวะ ไตลื้อ ไตเขิน ไตยองนะครับ หันก่อ ก็ก๋านเขียนมันก็บางตี้มันก็อ่านผิดเพี้ยนกั๋นไปนิดๆ หน่อยๆ แต่มันก็อ่านฮู้เรื่องอยู่นะครับ อย่างเช่นกำว่าบ่ดีนะ หันก่อ อันนี้แบบบ่ดีเขียนแยกกั๋น หันก่อ อันนี้ก็บ่ดีเปิ้นเอาเป๋นกำพิเศษ หันก่อ มันก็เขียนได้ หันก่อ อาจ๋ารย์เนี่ย บางตั๋วนี่เปิ้นบ่อาจ๋ารย์ระยะอี้นะ เปิ้นจะใส่ตั๋วหางนะ จ๋ารย์เลยนะครับ เปิ้นบ่เอาอย่างอี้นะ ก็สุดแล้วแต่ตี้ของเปิ้นนะ แล้วแต่ตี้เปิ้นจะเขียนนะครับ ก็อาจ๋ารย์เหมือนกั๋นนะครับ มันก็เป๋นสะกดอ่าน เอาอ่านว่าเป๋นอาจ๋ารย์ได้เหมือนกั๋น ก็แค่นั้นนะครับ หันก่อ สำหรับไอ้เป๋นนี่มันบางคนเอามาใส่ไม้ซัด มันบ่ถูกนะครับ เปิ้นโบราณเปิ้นก็มีเขียนเต้าอี้นะครับ เป๋นนะ เปิ้นอ่านว่าเป๋นแล้วนะ ก็บ่ต้องไปยุ่งเปิ้นนะครับ หันก่อ ก็มันก็เป๋นอย่างอี้นะครับ เปิ้นก็อ่านของเปิ้นอย่างอี้นะครับ หันก่อ น้อยบ่ดีเป๋นอาจ๋ารย์ หนานบ่ดีเป๋นจ้างซอ หันก่อ จ้างนี่มันเสียงโทปกตินะครับ จ้างซอนะ หันก่อ ถ้าจ้างมันเสียงโทพิเศษนะครับ จ้างซอ หันก่อ ท่านไปเทียบเสียงหื้อดีนะครับ ก๋านตี้เขียนภาษา เอาภาษาไทยมาเขียนเป๋นภาษาล้านนานะ มันจะเขียนไปเลยนะครับ เขียนไปเลยมันก็อลุ่ยจุยตายนะ ก่อนเปิ้นจะดูถูกเอาเองนะครับ เปิ้นจะดูถูกว่าเขียนบ่ได้ตัดเสียงเปิ้นนะครับ หันก่อ ก็มันก็เป๋นจาอั้นนะครับ ใผจะเขียนอย่างใดก็ได้ มันเป๋นลิขสิทธิ์ของท่าน แต่เปิ้นจะมองไอ้คุณภาพของท่านนะ ความสามารถของท่านนะว่าเป๋นอย่างใดนะครับ เปิ้นมีความสามารถก็ตี้จะได้เขียนต๋ามเสียงของภาษาล้านนาได้นะ หันก่อ อันเนี้ยครับ ท่านไปพิจารณากั๋นเอาเองนะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ